เก็บยอดฟักแม้วจ้า ดิ ก็มีกระทกลกพร้อม ฟักแม้วพร้อม ต้นกระทกลกผสมกัน ไปเก็บฟักแม้วมา ได้มา หลายเติบ เสียเสียมาออมนะอยากกินสดน้ำนะ เขาให้พัดแหละแต่ว่าสิออม ออมกระดูกหมู ใส่ฟักทอง ฟัก ฟักทองแล้วก็แมว ใส่ได้มีหมึกอื้อมีฟักแมว แล้วก็ ยอดกระทกโลก <laughs> ใส่สามอย่างหมดเลยนี่ ใส่ผักอีตูด้วย ใส่ผักอีตูด้วย ออมหมู